ค่ะ อันนี้สักลายมือเศรษฐีเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
อารมณ์ขณะสักลายมือเศรษฐีเป็นยังไงบ้าง
อารมณ์ขณะ สักใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรขนลุกแล้วก็ ดีค่ะรู้สึกดีรู้สึก
นี่ก็ขนลุก รู้
ชื่นใจอะไรประมาณเนี้ย
สึกดี
อิ่มเอิบเขาเรียกอิ่มเอิบใช่ไหม
คือรู้สึกดีในที่นี้นี่หมายความว่าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิต
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
อืม
ค่ะ
แล้วขณะสักลายมือเศรษฐีเนี่ยมักจะมีคำถามมาบ่อย ฉีดยาชาไหม
อ่า
ฉีดไหมเมื่อกี้นี้ฉีดไหม
ไม่ฉีดค่ะไม่ฉีดไม่ฉีด
อารมณ์เจ็บประมาณเป็นยังไงบ้างเป็นคนที่กลัวเข็มมากเคสนี้
เก็บกลัวเข็มมากค่ะ กว่าจะตัดสินใจนี่ก็ นะแต่พอคุยกับอาจารย์ปุ๊บก็สักเลย อารมณ์เจ็บไหม จะบอกว่าไม่เจ็บก็โกหกเนาะมันก็มีเจ็บบ้างอะก็เข็มกับเนื้อ มันก็มีเจ็บมากไม่ธรรมดาแต่ก็ ไม่ได้เจ็บมาก
ก็อยู่ในระดับที่ทนไหว
ได้อยู่ในระดับหนึ่งคือทนไหวแล้วกันเพราะว่าสักจนเสร็จน่ะ
สักจนเสร็จเส้นเขาสว่ยคนนี้เส้นสวยเลย
ใช สักจนเสร็จเลยเส้นขึ้นเลย
อันนี้ก็สักให้เดี๋ยวนะอันนี้ก็สักเรื่องของที่ดินให้ด้วยนะคะ
สวยงาม
สักให้3แปลงนะคะที่ดิน3แปลงแล้วก็เรื่องของเส้นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็เส้นเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของคนต่างชาติอะไรเงี้ยอาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาอะไรเงี้ยค้าขายกับคนต่างชาติซื้อขายกับคนต่างชาติก็จะได้เงินที่ราคาแพงขึ้นนะคะจะได้เงินอะไรที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสักเป็นถุงเงินให้นะคะก็จะเก็บเงินเก็บทรัพย์ให้นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็เสน่ห์นะคะสักเสน่ห์ให้ด้วยนะคะเสริมเสน่ห์ถ้ามีลูกค้าอะไรที่แบบว่าลูกค้ามาซื้อของอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะเป็นเสน่ห์ให้กับ
ราคาดีขึ้น ลูกค้าตัดสินใจง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็เสริมเรื่องของบารมีอำนาจให้ด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเส้นการค้าให้ด้วย
ค่ะ
นะคะเส้นการค้าก็ส่งเสริมให้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นการค้านะคะจะได้ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยมีหัวการค้าด้วยนะคะและตรงนี้เรื่องของเส้นบารมีนะคะใครเข้ามาเนี่ยก็จะเหมือนเรื่องของ มีอำนาจบารมีนะคะในตัวนะคะก็ช่วยส่งเสริมให้นะคะแล้วก็สักเส้นเรื่องของการรวยแบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่คาดฝัน
ค่ะ ค่ะ เรื่องโชคลาภเรื่องโชคลาภนะคะ
นะคะโชคลาภนะคะให้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของเส้นที่เสียนะที่แบบว่าเก็บเงินไม่อยู่เราก็เหมือนสักกั้นให้นะคะกั้นที่แบบไม่ให้ไหลให้แบบว่าเงินอยู่กับมือไม่เงินเก็บมาค่ะนะคะสักให้ด้วยนะคะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอเสริมนิดนึง
มีอะไรจะถาม
ส่วนใหญ่ที่จะมีคำถามมาว่าสักลายมือเศรษฐีไปแล้ว ผลที่ได้รับเป็นยังไงมั่ง อันนี้ขึ้นอยู่กับบางเคส อย่างเคสเนี้ย การันตี 100% เลย ว่าเห็นผลชัดเจนแน่นอนขนลุก เพราะว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญโดยนิสัยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วแต่ ผลที่ได้รับมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลยเสริมเรื่องบารมีขึ้นไป เพราะว่าทำให้คนรู้สึกเกรงกลัวเกรงใจมากขึ้น
ใช่
แล้วเวลาเขาไหว้วันอะไรก็จะแบบไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาทำฟรี แต่ตอนนี้เขาเกรงใจเกรงกลัวมากขึ้น เขาก็อาจจะมี ผลตอบแทนบ้างเล็กน้อยหรืออาจจะมาก อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
ค่ะ
แล้วก็ ขณะที่สักลายมือเศรษฐีเนี่ย เราไม่สามารถลงยาชาได้ เพราะว่าเนื่องจากฝ่ามือเราเนี่ยมันไม่มีรูขุมขน เพราะฉะนั้นการลงยาชาไปมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วไง การไม่มีรูขุมขนมันก็เหมือนมันไม่มีความรู้สึก แต่อารมณ์เจ็บเนี่ยมันประมาณทนไหว เพราะว่าเคสนี้เป็นคนที่กลัวเข็มมาก คิดว่าจะไม่รอดด้วยซ้ำก็ยัง
อืม
จบแบบสวัสดิภาพ แล้วใช้เวลาไม่นานด้วย ถือว่าเคสนี้เก่ง มีพักระหว่างทางก็ยังใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูผลตอบรับทีหลังนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะ
โอเค
มาต่อมาบอกว่า
เป็นยังไงบ้างหลังสักไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงพอสักหลังสักไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะขอบคุณค่
โอเค
ค่ะขอบคุ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซินแสด้วยนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณ
พี่น้อง
พี่น้องชื่อเกณ
<laughs> เจนิกาค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ